สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับวันนี้คุกกี้รันเกาหลีมีอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมเข้าสู่ซีซั่นที่ 3 แล้วนั่นเองครับมีการปรับเปลี่ยนคะแนนสมดุลคะแนนใหม่ครับซึ่งคะแนนเก่าที่ได้มาก็รีเซ็ตเหลือศูนย์ทุกคนนะครับผมแล้วก็ episode ทั้ง 4 ฉากครับเปลี่ยนไปนะครับผมมีด่านแบบใหม่เร้าใจขึ้นมากครับแล้วก็ cookie ตัวใหม่นั่นเองอย่างที่เห็นครับนี่ครับโอคีไดโนเสาร์หรือมังกรก็ไม่รู้ครับเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างแปลกและเล่นสนุกมากครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างครับ นี่เป็นหน้าต่างในซองจดหมายของเรานะครับผมก็ทำหน้าต่าง interface ใหม่แบบนี้ครับตรงนี้ก็เป็นบอกข่าวคราวต่างๆครับเราก็กดไปดูได้ครับเพราะว่าอ่านไม่ออกนะครับผม อัน <laughs> นี้ผมขอข้ามนะครับเอาอันที่สำคัญก็พอก็คืออันนี้ครับผมนี่ครับคริสตัลครับเมื่อเข้าสู่ซีซั่นใหม่ก็ต้องมีการแจกคริสตัลนั่นเอง200 เม็ดครับในครั้งนี้ครับ รหัสโค้ดคูปองก็คือ Wrath of the Dragon นี่ครับจำไว้ไม่ก็แคปไว้ก็ได้แล้วก็ไปใส่ตรงตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับนี่ครับตั้งค่าอยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็แถบสุดท้ายนะครับผมแล้วก็กรอก ในนี้ครับกดเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะมีให้กรอกครับเมื่อเรากรอกสำเร็จเราก็จะได้200คริสตัลฟรีๆนั่นเองครับแจ่มเลยใช่ไหมล่ะ โอเคนี่ก็เป็นหน้าล็อบบี้ใน episode แรกนะครับผมก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นิดหน่อยที่เปลี่ยนไปครับสังเกตไหมครับว่าคะแนนที่ 1 อยู่เพียงแค่100 ล้านเท่านั้นครับเพราะว่าปรับสมดุลคะแนนใหม่ครับคะแนนตัวเดิมๆจากที่เคยได้เยอะเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นได้น้อยครับโอเคก็ดีเหมือนกันครับคะแนนจะได้ไม่เฟ้อนะ ส่วนตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับขอข้ามนะครับส่วนนี้ก็เป็นไว้แลกเหรียญนะครับเนี่ยแลกเหรียญนี่เนี่ย นั่นแหละเหมือนว่ามันจะแพงขึ้นเลยนะโอเคไว้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นรายชื่อเพื่อนนะดูว่าเพื่อนใช้เซตอะไรคะแนนสูงสุดในด่านนั้นๆนะครับผม นี่ก็มียศนะครับผมไม่มีอะไรเหมือนเดิม ส่วนอันนี้ครับเป็น combo bonus นะครับสามารถเลือกที่ตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วครับอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผม นี่ก็เป็น cookie นะครับอันนี้ก็เป็นผลัดที่2ครับเนี่ยเลข2ตรงนี้เราสามารถจิ้มได้ทันทีครับ ส่วนอันนี้ครับเป็นสมบัตินะครับผมคล้ายๆเดิมครับผม แล้วมาดู นี่ครับด่านใหม่ครับผมเห็นไหม ไม่ใช่ด่านใหม่สิต้องบอกว่าฉากแบบใหม่นะครับ โอ้ยเราร้อนระอุเลยครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเป็นฉากใหม่หรือเปล่านะมังกรเนี่ยกดเข้าไปไม่ได้นะ <laughs> แต่ว่าฉาก episode ทั้ง4ฉากเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทัวร์ให้ดูนะฮะพร้อมกับเล่น cookie ตัวใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวนะครับผมมาดูกัน แน่นอนว่าเลเวลหัวใจเยลลี่เมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับเหมือนเดิมครับผมไม่มีการอัพเลเวลเป็น90อะไรเงี้ย นี่ครับนี่เป็น episode ที่1นะครับเดี๋ยวมาดู episode ที่1กันว่าด่านเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ cookie ตัวใหม่ครับผมยังไม่รู้ชื่อมันเท่าไหร่ครับมันขี่ไดโนเสาร์นะครับผมน่าจะไดโนเสาร์ครับมีไข่อย่างเงี้ยหรือว่ามังกรวะ เอาเป็นว่ามันขี่สัตว์หรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับ นี่ครับก็คือว่าตัวนี้ก็ เมื่อเราเก็บ item ตัวใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่แบบไหนก็ตามมันก็จะ ขี่ไดโนเสาร์ทันทีครับแล้วก็สามารถกระโดดเหยียบได้ครับ แต่ว่าไอสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย สัตว์เลี้ยงไข่มังกรเนี่ยมันจะเสก item ตัวใหญ่พร้อมกับมีเยลลี่แบบใหม่แบบนี้ขึ้นมาครับเห็นไหมครับซึ่งก็กลายเป็นคะแนนให้เราด้วยครับผม ในด่านหนึ่งก็เปลี่ยนไปนิดนึงไม่นิดสิเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็มาเล่นทดสอบให้ดูครับส่วนสมบัติที่ใช้ก็เป็นสมบัติที่แถมมาจาก cookie ตัวนี้กับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นั่นเองครับไม่มีอะไรมากครับ episode 1ก็ยังคงความเป็นเดิมอยู่นิดนึงครับก็คือถ้าเทียบกับ episode อื่นแล้วเนี่ยก็ถือว่าง่ายที่สุดอยู่นะครับผม แต่เมื่อกี้ผมลองเล่นดูแล้ว ก็ไม่ชินครับในด่านต่างๆเนี่ยไม่ชินอย่างยิ่งครับ ก็ต้องมาดูกันว่าเซตไหนนะครับจะทำคะแนนได้ดีที่สุดแต่ตอนนี้ครับฮิตกวนอูกันนะครับผมใช้กวนอูกับถ้วยชาร้อนนะครับทำคะแนนครับได้ประมาณเกือบ100 ล้านทุกด่านเลยนะ แล้วสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือด่านมันไกลขึ้นครับ ด่านไกลขึ้นมากครับ ปกติ episode 1แป๊บเดียวก็ได้ขวดเล็กขวดใหญ่แล้วอันนี้ยังไม่ถึงสักทีครับ แล้วก็ลืมพูดไปครับ หลัง นอกจากนะครับนอกจากมี cookie ตัวนี้แล้วนะยังมีอีกตัวครับเป็นตัวแบบว่า limited มากครับ เรียกถูกป่าวะก็คือว่าไม่สามารถใช้เงินนอกเกมซื้อได้ครับเราต้อง มีความเพียรพยายามเก็บเองนะครับเราต้องสะสมหัวใจลูกไฟครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคืออะไร ต้องสะสมไอ้นั่นอะเรียกถูกไหมไม่รู้คงเรียกไม่ถูกอะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาเป็นว่าต้องสะสมให้ได้ครบ100 ชิ้นนะครับมันถึงจะสามารถครอบครองมันได้ครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่เทพอะมันได้ยากเหลือเกินครับเพราะว่าไอ้หัวใจลูกไฟนั้นน่ะ เราต้อง ได้จากกล่องปริศนานะครับผม กล่องปริศนาที่มันบินกล่องลึกลับนั่นแหละนั่นแหละฮะ ซึ่งมันจะออกแค่กล่องรุ้งเท่านั้นมั้งครับเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ผมเนี่ยเจอกล่องรุ้งน้อยมากแล้วก็เจอแล้วก็ไม่ได้ครับสวยมากเลยฮะ เนี่ยนี่ตัวนี้ก็เวลาขี่เนี่ยฮะเราก็ต้องกระโดดเหยียบพื้นนะครับมันจะมีไข่มังกรออกมาแบบนี้ครับ ซึ่งไอ้ไข่ที่มันแตกเราก็เก็บเป็นคะแนนด้วยครับผม ย่อ ความจริงตัวนี้มันเหมาะกับการเล่นใน episode 3มากกว่าครับมันเข้ากันมากกว่าครับตัวเนี้ย ด่านมันร้อนระอุเนี่ยฮะ ไอ้ด่านมันชิวเกิน นะครับไกลมากครับแล้วก็เลือดหมดเร็วด้วยเห็นไหมครับ ลืมบอกไปครับว่า booster แบบว่า 25% ก็ไม่มีแล้วนะ ที่ลดพลังงานช้าลง 25% ครับมันเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนเป็นลดพลังงานช้าลง 15% ครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูก็ได้ ก็คือไอ้ speed 30% ก็ไม่มีแล้วครับมันกลายเป็นบวก speed 17% นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอเคมาดูไอ้นี่กัน นี่ครับเห็นไหมครับไอ้รูปหัวใจนี่แหละครับมันได้จากกล่องลึกลับนะครับผม ซึ่งต้องเป็นกล่องสีม่วงเท่านั้นครับกล่องรุ้งนั่นแหละต้องเก็บไปได้100 อันครับถึงจะสามารถปลดล็อกได้ลองจิ้มเข้าไปดูแล้วกัน นี่ครับ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะสุ่ม booster ให้ดูนะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ อันนี้เหรียญคูณ2ครับ อันนี้อะไรอันนี้ครับลดพลังงานช้าลง 15% ครับจาก 25 ครับ เดี๋ยวผมจะหา speed ก่อนนะ อันนี้ลดค่าความเสียหาย 30% ครับอันนี้ อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละนี่ไงครับ speed 17% เดี๋ยวผมเล่นเล่นเลยก็ได้ครับชอบเร้าใจครับโอเคมาดู episode ที่ 2 กันต่อนะฮะ มาดูกันครับว่า episode ที่ 2 ครับหน้าตาจะแตกต่างจากเดิมเยอะแค่ไหนครับผม นี่หน้าล็อบบี้ของมันก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็มีอีเวนต์ด้วยนิดหน่อยครับ ก็ตามนี้ครับเพราะผมอ่านไม่ออกครับก็ <laughs> ชี้แจงไม่ได้ประมาณนั้นแหละโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาครับผม นี่ครับ episode ที่ 2 ด่านนี้จะเร็วนิดนึงครับเพราะว่าผมใช้ booster speed 17% นะครับผม ก็ speed ลดลงนิดนึงจากเดิมอีก 13% นะฮะหายไป 13% นั่นเอง นี่ครับตัวใหญ่เห็นไหมครับได้ตัวใหญ่มันก็กลายร่างเป็นมังกรกลายเป็นร่างเป็นมังกรตัวใหญ่ครับเห็นไหมครับ ตอนที่เรายังไม่ตัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นมังกรตัวเล็กอยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าเก็บ item จากสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมี เยลลี่แหลมๆออกมาด้วยสีเขียวๆเนี่ยครับเป็นคะแนนทั้งนั้นนะฮะ อันนี้ก็เล่นผ่านคอมไม่ค่อยถนัดเนี่ยบอกไม่ถูกครับ <laughs> ลองครั้งแรกครับผม ว่ามันสะดวกครับเล่นผ่านคอมเนี่ยสะดวกจริงๆครับผมก็ ถอยไมโครโฟนมาใหม่ครับถอยมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ใช้ได้ดีครับ ว่าแพงครับ <laughs> แพงครับก็เลยใช้ซะหน่อยครับเดี๋ยวไม่คุ้มก็ซื้อมาทั้งทีแหละ แต่ว่าถ้าเล่นทำคะแนนจริงครับเล่นไม่ไหวครับเพราะว่าไม่ถนัดเลยครับผม อันนี้เป็นคลิปรีวิวครับผมสามารถเล่นในคอมได้นั่นเองครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยากขึ้นอาจจะเป็นเพราะไม่ชินหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อาจจะเป็นเพราะไม่ชินก็ได้ครับ โอ้โห เละเลยครับ โอเคขึ้น bonus time ครับผม ก็ยังเหมือนเดิมนะสำหรับ episode 2 กับ 3 4 นะครับ มันจะมีเยลลี่หมีที่บินได้ครับ ส่วน episode 1ครับไม่มีครับ แล้วก็หน้าตาบน bonus time ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ ดึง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 อ้าววืดผู้ดาวครับ สังเกตไหมครับว่าคะแนนขึ้นไม่เยอะครับ ขึ้นช้ามาก ถ้าเทียบกับ episode เอ้ย ถ้าเทียบกับซีซั่นเก่านะครับผม ซีซั่นเก่าเนี่ยคะแนนพุ่งปรูดปราดโดยเฉพาะกีวีเนี่ย ขึ้นแบบว่า โอ้โห น่าตกใจครับผม ว้าวอีกแล้วครับ ว้าวอีก อ้าว ว้าวแหลกเลยครับ ว้าวกระจายครับ ผู้ดงผู้ดาวไม่เอาครับผม ผมหน้าเซียนเร็วเลย รู้สึกว่าลนแล้วเนี่ย ตอนนี้ลนมากเลยครับ <laughs> เล่นบนคอมเนี่ยไม่ชินก็ยังทำเก่งครับ ทำเล่น speed แล้วบอกว่าลืมบอกว่าตอนที่ fairy มาช่วยครับ มันช่วยแค่เกราะเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ช่วยเรื่องพลังแม่เหล็กแล้วครับ ก็คือพลังแม่เหล็กเท่าเดิมเห็นไหมครับ ไม่ได้ดูดแรงขึ้นแต่อย่างใดครับ ไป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  เนี่ยก็ยากขึ้นนะครับ มันจะยากขึ้น นั่นครับชนเลยครับ เนียนตัว อ้าว เวรกรรมชนรัวๆครับผม ถือไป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  โอเคด่านต่อไปด่านลิงครับ ว้าว ใช้สมาธิหน่อยครับ <laughs> จะตายอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมาดู episode 3กันนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผม กดออกเลยครับได้เร็วๆครับ <laughs> episode 3 4เหมือน เอ้ย ไม่ใช่เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนไปครับ ส่วน episode แบบว่า episode โจรสลัดเนี่ย ด่านยังคงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใดครับ นี่ครับ ด่านนี้แหละครับ สุดยอดครับ ผมชอบมากเลยครับ เปลี่ยนฉากใหม่ครับ เร้าใจมาก แล้วก็ด่านสุดท้ายมีมังกรบินด้วยนะ แต่ตอนนี้คงเล่นไม่ถึงครับ ไว้โอกาส เอ้ย ไว้คลิปหน้าแล้วกันครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผม ดูนะครับ เฮ้ย อะไรพุ่งเข้ามาเนี่ย เม่นสีเหลืองแฮะ เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่เห็นอะไรบินมา นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ไปด่านสุดท้ายนี่เราเจอเต็มๆครับ ทั้งกระทืบพื้น ทั้งอะไรครับ ทั้งบินผ่านอะไรเงี้ย เราต้องสไลด์หลบมันนะ ไม่สไลด์หลบไม่ได้ครับ ชนเสียเลือดครับผม ครับ ฉากเปลี่ยนไปเยอะครับ สำหรับ episode นี้ครับ ฉากด้านหลังนี่เปลี่ยนชัดเจนมากครับ ก็คือว่าผมว่านะต้องพยายามฟาร์มกล่องแบบใหม่แหละไม่ใช่แบบใหม่ต้องฟาร์มกล่องใหม่ครับเพราะว่าเราต้องหาไอ้หยดลูกไฟนั่นแหละที่เป็นรูปหัวใจครับให้ครบ100อันเพื่อที่จะปลดล็อกคุกกี้ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกันครับมันสีฟ้านะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนเหมือนกันนะเนี่ยไม่ชินไง ถ้าเล่นจนชินมันก็ไม่มีอะไรกังวลไงฮะ นี่เล่นแบบว่าช่วงแรกๆเนี่ย ก็มีปัญหาเหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็แนะนำไปก่อนนะเซตทำคะแนนก็คือกวนอูนะครับผมกวนอูถ้วยชาร้อนครับ สมบัติก็เน้นถึกๆนะครับเช่นมัฟฟินกุญแจอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำผักครับได้หมดนะฮะ เนี่ยไอ้เจ้านี่ก็กลายเป็นจิ้งจกแล้วเห็นไหมครับตัวเล็กกระจี๊ดเดียว พอเก็บตัวใหญ่ทีครับกลายร่างเป็นมังกรนะครับให้เราขี่นะเนี่ยนี่ไข่กระจายครับผม <laughs> ก็ขี่นานเหมือนกันนะ ถ้าคะแนนมันพุ่งแบบซีซั่นเก่าๆเนี่ยท่าทางจะมันนะ แต่ว่ามันก็ปรับสมดุลของเกมครับเนี่ยกล่องกลายเป็นกล่องไม้ตลอดเลยครับ โอกาสเจอลุงนี่น้อยจริงๆครับผม โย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 โอ้ได้ตัวใหญ่อีกครับ ตัวใหญ่กันรัวๆ โอเค จะตายแล้วครับ10 ล้านครับผม นี่เข้าสู่ด่านที่4นะครับผม โอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ยมีเสียงด้วยว้า เฮ้ยเฮ้ย ต้องโดดตามเยลลี่ครับแหม่เกือบแล้วครับผมถ้าไม่ดูเยลลี่เนี่ยชนแน่นอนเมื่อกี้ ไม่ยังรอดมาได้ครับฟุกครับผม รีบไปครับจะตายแล้ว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 เหนียว วิ่งไปดีกว่าครับ <laughs> เราจะกดทำไมวะ โอเคประมาณนี้ครับด่านนี้ครับผม episode 4กันบ้างครับ episode ที่4มาดูกัน แค่ sample นะครับผมส่วนด่านเต็มๆเนี่ยรอคลิปต่อไปครับเจอกันแน่นอน episode นี้ครับคะแนนสูงสุดอยู่ที่80 ล้านนะครับผมก็ เป็นด่าน เดียวที่น่าจะทำคะแนนได้ยากที่สุดครับผม ด่านอื่นเขา100 ล้านกันโอเคไม่เป็นไรครับกด fast ดีกว่าครับกด fast แล้วมังกรมาเลย เยี่ยม โอ้ ดูเหมือนว่าพระจันทร์เสี้ยวนะครับก็จะได้คะแนนน้อยลงครับถ้าผมสังเกตไม่ผิดนะครับ สังเกตไหมครับลองขยื่นตาไปดูข้างบนนะฮะว่าคะแนนมันน้อยลงจริงไหมฮะ ดึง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  เล่นในบ้านนี้กระโดดทั้งเกมครับผม <laughs> ไม่ได้ใส่ม้าเขียวด้วยเนี่ยถ้าใส่ม้าเขียวก็น่าจะพอได้มั้งครับก็ต้องลองกันครับอันนี้ยังไม่ได้ลองอะไรเลยผมเนี่ยแค่วิ่งแบบว่า ลองตัวใหม่ครับว่าเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มารีวิวเลยครับ วันนี้ก็เพิ่งว่างครับถ้าคลิปลงช้าไปก็ด้วยก็ขออภัยครับ ไม่สะดวกทำเท่าไหร่ครับช่วงนี้โอ้ยงานเยอะแยะนะครับ ธุรกิจ200 บาทไม่ใช่200 ล้านครับก็200 บาทครับ ล้อเล่น มีกล่องไหมแถวนี้ครับ การเปลี่ยนนะครับผมเย้ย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  ก็คือปรับสมดุลเกมให้คะแนนไม่เฟ้อนั่นแหละครับที่เกาหลีเนี่ย ถึงต้อง reset คะแนนเดิมทิ้งไปนะฮะ โอ้เป็นกล่องสีเทาครับ กล่องลุงไม่มาเลยครับเล่นตั้ง4ตาครับดูมันสิ โอกาสออกผมว่าน้อยมากครับไม่ถึง 50% แน่นอนครับ เล่นบนคอมก็โดด2นิ้วไงวะ <laughs> ปรับมั่วเลยผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ถนัดการโดด2นิ้วสุดๆครับเล่นแบบนี้ไม่ถนัดเลยสักนิดเดียวครับแต่จะพยายามเล่นนะครับ เพราะต้องการความสะดวกสบายในการแคสเกมนั่นเองเย่ โย้ยโอ้โหกระจุยกระจายเลยแล้วมีเหรียญทองอยู่ข้างใต้ด้วยครับเมื่อกี้แหม การมันเปลี่ยนไปแปลกๆแฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียวเสียว ผมนี่ใช้เฮ้ยอ้าวชั่วโชคดีครับ <laughs> มันเสกตัวใหญ่มาพอดีครับไม่เสกมานี่ผมชนเลยครับงงด่านครับผม เล่นไปเก่งไปครับผมเนี่ยตอนนี้ <laughs> เข้าด่านโต๊ะกินข้าวแล้วครับแน่แน่ ก็สำหรับคุกกี้ตัวนี้ครับผมลืมบอกไปครับคุกกี้ตัวนี้ต้องปลดล็อกโดยการต้องมีเพื่อนในเกมอย่างต่ำนะครับ333คนครับแหมเลขสวยนะครับ เพราะว่ามันเข้าสู่ปีที่3ก็เลยเอา333ไปเลย สำหรับคุกกี้รันเกาหลีนะครับเข้าสู่ปีที่3แล้ว แล้วก็หน้าไอคอนเข้าเกมครับมีเลข3เลข3ด้วยครับ สงสัยเลข3จะเป็นเลขมงคลของเกมนี้ในตอนนี้ <laughs> โอเคจบไปแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเอาน้ำจิ้มมาให้ดูครับสำหรับซีซั่นใหม่นะครับผม ส่วนคะแนนนะครับ คะแนนก็ไม่รู้ว่าจะใช้เซตไหนดีครับถึงจะทำคะแนนได้ดีที่สุดแล้วก็เจ้าตัวใหม่ครับทำไมไม่มีใครใช้เลยวะ ไม่มีใครใช้ทำคะแนนเลยวะ <laughs> ใช้แต่กวนอูครับแล้วมันจะเกิดไหมเนี่ยดูกันสิเนี่ยทำเป็นยิ้มอีกไอ้บ้า โอเคงั้นคลิปนี้ผมไว้แต่เพียงเท่านี้กันครับก็ขอย้ำอีกครั้งครับอย่าลืมนะครับมีโค้ดคริสตัลฟรี200 เม็ดครับสำหรับคนที่เข้ามานะครับในเล่นซีซั่นเนี้ย พูดอะไรผมวะมาเล่นซีซั่นนี้ เนี่ยครับ เข้ามาดูที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ประโยคนี้เลยครับ Wrath of the Dragon เนี่ยครับ แล้วก็ไปใส่ในตั้งค่าครับ แถบสุดท้าย แล้วก็กดเข้าไปที่ในนี้ครับ แล้วก็กรอกเข้าไป กด Enter ก็ได้มาแล้วครับ 200 คริสตัลนั่นเอง อันนี้ ID ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยครับ ขอดองไว้ก่อนครับ ยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้นั่นเอง โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับคุกกี้รันครับ มาดูกันครับว่าคุกกี้รันเกาหลีซีซั่นใหม่เนี่ยจะทำคะแนนได้ขนาดไหนนะครับผม สวัสดีครับ